คลิปนี้นะครับผมก็มีปืน AK ทองในตำนานนะครับผมก็จะเอามายิง Deathmatch นะครับไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากแอป Gamer Xtreme ด้วยนะครับผม มีมินิเกมให้เล่นนะครับแอปตัวนี้สามารถสะสมแต้มภายในแอปเอาไปแลกเป็น item code ภายในเกม xshot ได้นะครับผมฝากด้วยละกัน นะครับตายหาเลย เรามาดูกันนะครับว่าปืนนี้จะยิงได้ดีหรือเปล่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคนด้วยนะครับ ซึ่งผมอาจจะยิงไม่ได้โหดอะไรหรอกนะครับแต่ว่าก็ลองดูแล้วกันแต่ครับผม ยิงมั่วๆก็โดนครับแต่ว่าได้ assist นะครับ ทั้งมันแล้วกันยิงไปเลยแตกหนึ่งครับ เฮ้ยข้างบนหลังคามีโดนนะครับไม่รู้โดนตรงไหนเฮ้ยโอ้โหวิ่งวิ่งอยู่ก็ร่วง ไอ้เหี้ย โอ้โหถ้าเจอกับพวกปืนอย่างเงี้ยแม่งไม่มีทางโอ้โหแม่งลูดทีไปหมดเลย แล้วทำไมเจ้าของห้องเขาไม่สร้างห้องแบบ สูตรวิเกิดวะ จะสร้าง3วิเพื่อ เฮ้ยเจ็บมันน่ะเจ็บมันน่ะโอ้โหผมก็เจ็บเหมือนกันวะ เดี๋ยวเอาระเบิดมันนี่มาระเบิดมันนี่ไป แตกนั่นไงโคตรเกรียนโอ้ยมีคนเกิดโอ้โห ระเบิดสมัยนี้แม่งโคตรแรง ยิงเลยหลอยหลอยเอาหลอยเอา ยิงไกลไม่น่าจะโดนถอยดีกว่าอุ้ย ทำไมยิงไกลจังอะ เฮ้ยตัวฟรีผู้หมวดแตก ไปครับเฮ้ยใครลงมาก็ไม่รู้ยิง ต้องค่อยๆยิงนะครับกดลากยาวไม่ได้สู้ไม่ได้ ระเบิดมันนี่ไปเลย เฮ้ยใครก็ไม่รู้ยิงโดนปะวะเอ้ยโดนอยู่ เฮ้ยวิ่งไปไหน แตกโอเค โหเกือบตายวะอีกนิดเดียวผมก็จะตายแล้วอุ้ยโอ้โห ไอแคน FBI คนนี้แม่งเลือดเยอะจริงนะครับยิงเลย ขอโอเค double kill โอ้โหผมมีปืนพก next gen ด้วยว่ะ ปืนพกนี้สุดยอดผมบอกเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงหรอกมันก็ยังช้าๆอยู่ดี โอ้โหผมโดน 8.5 ยิงตายห่า เฮ้ยหลอยเรียบร้อยครับ อันนี้ผมใส่ปีก bug damage ไว้ด้วยนะครับ ตายอีกแล้ว อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใครก็ไม่รู้โอ้โหหน้าไม้ หน้าไม้ตัวนี้แม่งยิงเป็นระเบิดเฮ้ยเอามีดฟันไม่ทัน ปืนผมแรงซะก่อน ยิงยิง โดนโดนแตก ข้างล่างใครไม่รู้ยิงแม่งเลยโอ้โหไม่ได้วะ เกิดไกลปะนี่ก่อนเลยระเบิดมันนี่ผมไม่ทัน โอ้เฮ้ยโดนใครยิง นี่เลยยิงเลยยิงเลยขออุ้ยอุ้ย ยิงไม่ทัน ต้องวิ่งบวกอย่างเดียวอะถอยก็ตายบวกก็ตาย ตามนั้นเฮ้ยใครยิงก็ไม่รู้ โอ้โหคิวไปเท่าไหร่11 14ได้อยู่ครับเอ้ยร้อยโอเคยิงไกลยิงไกลแตก ก็ยังโอเคอยู่ครับก็ยังยิงได้อยู่ เฮ้ยขอละกันตรงเนี้ย โอ้ย โอ้โหอะไรวะ แม่งสู้ปืนพวกปืนสูไม่ได้แตก เฮ้ยมองไม่เห็น ตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะมันยิงใต้ตีนได้ปะวะเฮ้ยยิงได้นี่วะเฮ้ย แตกโอ้โห โดนหลอยจนได้ ทำอะไรครับยิงเอาระเบิดยัดแม่งเลยขอแล้วกัน ยิงโอ๊ยมองไม่เห็น ผมยิงใครไปวะเมื่อกี้ ยิงยิงยิงโอ้โห แม่งพอเกิดก็พอยิงข้างหน้าแม่งก็โดนด้านข้างยิงไอชิบหาย ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยอะไรลอยมาเฮ้ยขอโอ้โห เกือบตายนั่นน่ะไม่รู้ยิงเข้าไปเท่าไหร่ ยิงหลอยหลอยหลอยโดนเหรออ๋อยังไม่โดน assist เมื่อกี้ ข้างบนมีไหมขอยิงหน่อยอ่ะไม่มี แต่เนี้ยมีแน่นอนเอ้ยระเบิดไป โอ้โหมีการระเบิดอีกแม่ง สัตว์เลี้ยงแพนด้าแม่งดีจริง เอ้ยมีใครยิงไหมขอยิงหน่อยยิงยิง เรียบร้อยแต่ครับโอ้โหน้ำตาจะไหลครับเพิ่งจะคิวได้ครับหลังจากที่ตายมาหลายตัว ไอ้เหี้ย มีเหรอเฮ้ยมีอีกโอ้โหแม่ง เดี๋ยวคนนู้นเดี๋ยวคนนี้เกิดแล้วคือมันเกิดนานอ่ะแม่ง3 วิอ่ะ โอ้โห ลากเมาส์ไปไม่ทันจริง เดี๋ยวต้องฝึกยิงใหม่ ไปทำอะไร ระเบิดไปเลย โอ้โหรอดตัวได้ไงวะ เต้นก่อนเต้นก่อน ประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ง ปึ๊บมาแล้วเอ้ยใครก็ไม่รู้ ยิงแตก เฮ้ยเฮ้ยโหปืนอะไรวะนะ เฮ้ยปืน Broken Space อย่างนี้เวลายิงแล้วมันมีเอฟเฟกต์อะไรนี่วะ บนหลังคาเหมือนจะมีอยู่ใครยิงกู เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห จนได้ครับจนได้ มายิงเล่นขำๆครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก นั่น ไทลิงแม่งซูมยิงแตกบอกเลย ขอได้ไหม เรียบร้อย <laughs> ใครยิงวะ เอ้ยยิงยิงยิง โดนเฉย ไปครับ มีไหมแถวนี้คนเริ่มหายวะหายไปไหนกันหมดวะ ยิงยิงไม่ทัน ยิงเอ้ยนั่นไงแตกเฮ้ยใครอะเรียบร้อยครับ จะตายแล้ว จะตายแล้วครับผมขึ้นบนขึ้นบนอุ้ยใครเกิดมาวะหน้า มีสัตว์เลี้ยงปะวะเฮ้ยคนนี้ไม่มีแตกเจอระเบิดเข้าไปเป็นไง อย่างเกรียนน่ะ เฮ้ยขอแล้วกันคนเนี้ย โดนปะ ก็ได้ assist ไอ้เหี้ย ใครสร้างห้องวะห้องแค่เนี้ย แตกไปไม่รู้ใคร ปาระเบิดไปก่อนโอ้โหโดนผมชิบหาย โอ้เจิ้งกลัวเลยเหรอนาย ก็ยังได้ไว้ได้ก็เฮียแล้ว ขอแบบยิงไกลๆอ่ะนี่ ลองดูวัดไปเลยโอ้โหไม่ได้วะ ยิงไม่โดนสักเม็ดเลย เมื่อกี้เหมือนจะไม่โดน ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนครับ เฮ้ยมีคนแตก โอเคมีปะข้างบนหัวเอ้ยมีตามมา ไปไหนแล้วเอ้าอยู่ดีตายได้ไง อุ้ย ข้างบนก็มี ตบไหลลงล่างอุ้ยแม่งระยะประชิดนั่นเนี่ยเมื่อกี้แตกไป ปึ๊บมีใครไหมตรงนี้ ไม่มีนะตรงนี้เงียบๆเลย คนหายไปไหนหมดผมว่าคนมันก็เยอะนะมันก็ไม่น่าจะหมดว่าคนอะ เฮ้ยเจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ ระเบิดไปโอ้โหแม่ง โดนสอยโดนหลอยบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้เต็มไปหมดโอ้โหขี้ขวาแทงไม่ทันไอชิบหาย ใครก็ไม่รู้ยิงโอ้โหแม่งเอ้ย ยิงไปเท่าไหร่แล้ววะ28ตาย34เฮ้ยไม่ตายนี่เจอมีดแทงไป เฮ้ยใครพาระเบิดมา โอ้โหแล้วแม่งกว่าจะเกิดชิบหายเฮ้ยใครก็ไม่รู้ยิงระยะประชิดแตก พอมีปีกบัค damage ช่วยนี่คือมันก็แจ๋วอะ ใครก็ไม่รู้ยิงไปเฮ้ยโอ้โหแม่ง ระยะประชิดอย่างนี้ใครจะไปไหว เฮ้ยใครยิงยิงโอ้โห ตายวะ ห้องนี้มันไม่ได้โนอะไรนี่หว่าใช่ปะ ระเบิดนิวเคลียร์ก็ไม่โน แค่ตั้งชื่อห้องว่ามาก็พร้อมใส่ เรียบร้อยแตกเฮ้ยใครก็ไม่รู้ ตายเลย โหแล้วชื่อที่คนเข้ามารับโฟน รับโฟนจริงปะวะ โอ้โหตายห่าอย่างเดียวเลย เฮ้ยยิงยิงแตก ไม่ได้วะคนอื่นได้ตลอด รอเกิดรอเกิด มีใครไหมตรงนี้ไม่มีนะโอ้ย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  ระเบิดระเบิดไป เรียบร้อยครับ เฮ้ยร้อยร้อยร้อย มาแล้วมาแล้วจ้าน้องเฮ้ยใครอีกอะ ขยันหล่อยยังวะ โอ้โห แม่งนัวกันจัด นี่ถ้าเกิดเป็นสนามรัฐนะ รัฐอิสระบอกเลยนัวมากกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ล้างแค้นใครวะเมื่อกี้เดี๋ยวคนอื่นล้างแค้นให้ผมวะ เอาระเบิดไปก่อน ไม่รู้โดนใครเปล่า ไม่โดนเลยวะ มีใครป่ะตรงเนี้ย ตรงนี้ดีกว่าเล็งขึ้นหัวแทงไม่โดนอ่ะโดนเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยใครวะ มัวแต่คลิกขวาแทงคนนู้นคนนี้ ตรงนี้มีคนปาระเบิดไป มา เฮ้ย โอ้โห ถึงกับสายหน้าเลยกู แตก มันลูดยาวไม่ได้อะ ระเบิดไม่โดนอีก เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตฮิวเลือดเอ้ยโอ้โหระเบิดนิวเคลียร์เลยเหรอนาย ไอ้เหี้ย ระเบิดนิวเคลียร์เลย โอ้โหปืนอะไรวะน่ะ ปืนอบิสเหรอ น่าจะอบิสละมั้งก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับปืน AK ทองถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า